ขออนุญาตสวัสดีครับผมนักการนะครับ ผมก็ เช้านี้ครับเราจะมาดูโรงเพาะเห็ดนะครับ ซึ่งเป็นโรงที่ จัดทำขึ้นเพื่อที่จะเตรียมรองรับก้อนเห็ดนะครับ ก้อนเห็ดผมทำเองนะครับ ก็คุณแม่เป็นคนทำนะครับ ตอนนี้โรงเห็ดนะครับ นี้มาดูโรงแรกก่อนโรงแรกก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้มุงนะครับ ยังไม่ได้เสร็จอะไรเลยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทำเองนะออกแบบเองนะครับ ออกแบบเองนะครับ ก็วัสดุ ก็เอามาจากสวนนะครับ จะมีสวนอยู่6 ไร่นะครับ ไม้ไผ่ก็มาจากสวนนะครับ ก็ ล้มมาเป็นกอๆแล้วเนี่ยกองอยู่นะครับ ก็ทำไปตามรูปแบบนะครับ วันนี้โรงนี้สามารถบรรจุได้ 2,000 ก้อนนะครับ วันนี้ก็ทำไปก่อนนะครับ ก็จะมีการ วาง ที่วางก้อนเห็ดนะครับ นี่ก็ทำเป็นริ้วๆนะครับ แข็งแรงครับ ก็ใช้ลวดก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำเป็นชั้นก้อนนี้ก็จะวางอย่างนี้นะครับ วางหันหน้าออกนะครับ นี้หลังคาก็จะใช้มุงแฝกนะครับ แล้วก็คลุมด้วยด้านข้างก็จะเป็นสแลมนะครับ ก็เป็นสแลม ครับ อันนี้เพิ่งทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มี3โรงนะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นทั้งหมด7โรงนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ ก็สามารถเก็บก้อนเห็ดได้วันละ 2,000 ก้อนนะครับ เชื้อเห็ดก็ทำเองครับ ก็พอดีแม่เขา มีความรู้ด้านนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้อบรมมาแล้วก็เริ่มทำมาหลายปีนะครับ แต่เพิ่งจะมาทำจริงจังปีนี้นะครับ ก็เชื้อเห็ดก็สามารถอยู่ได้ 8-9 เดือนถึง10 เดือนนะครับ เพราะว่าเราทำเชื้อเองเรามีเชื้อเยอะนะครับ ก็สามารถเก็บได้ อันนี้เป็นโรง ความกว้างก็ประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรคูณ6นะครับ2 คูณ 6นะครับ แล้วโรงของโรงนี้นะครับ อ๋อขอโทษอภัยครับประมาณนี้ครับ2 คูณ 4ก็ไม่ใช่2 คูณ 6นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น3 เมตรนะครับ3 เมตรคูณ6 เมตรนะครับ ก็จะนี่จะโรงใหญ่หน่อยนะครับ ก็ วัตถุดิบก็เอามาจากสวนนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ก็จะมาเป็นต้นกระถินนะฮะอ้าวยังมีนี่นะครับกระถินจากสวนนะครับ ยังไม่ตายนะครับเนี่ย ตัดมายังดียังไม่ตายนะครับเนี่ย เพราะตัดจากมาจากสวนนะก็คือมาทำไม้ไผ่ก็จากสวนนะครับ ทุกอย่างจากสวนหมดเลย มุงแฝกนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำไว้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ปลูกผักนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เช่านะ3 งานนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆผมเอาไว้ทำสำหรับเตรียมขายเห็ดขายปุ๋ยนะครับ ก็จะทำเป็นโรงเพาะไส้เดือนด้วย แล้วก็โรงเห็ดนะครับ แล้วโรงเก็บ พวกขวดพลาสติกพวกอะไรนะครับ เก็บให้แม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เผาถ่านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะปลูกผัก นี่ครับดูนะครับ เพิ่งมาเริ่มได้ไม่นานนี่เองนะครับ พอดีว่า เพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะครับ โน่นบ้านหลังโน้นนะครับ บ้านผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะเห็ด ตรงนี้จะเป็นเส้นทางในหมู่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นในหมู่บ้านเส้นกลางหมู่บ้านนะครับ นี่ดูมะละกอ สวยงามครับผม มะละกอ ตัวนี้จะเป็นฮอลแลนด์นะครับ มะเขือก็เป็นมะเขือเปราะขาวนะครับ ก็ปลูกหลายอย่างครับผม นู่นนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ เพาะถ่านด้วย ก็จะทำเป็นโรงเก็บถ่านด้วยนะครับ นี่นะครับ มะละกอกำลัง งามเลยต้นกำลังงาม ปุ๋ยที่ใช้แล้วก็มีปลูกกล้วยนะครับ กล้วย ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยจากนี่ครับ มูลไส้เดือนบ้างนะครับ เศษอาหารบ้างอะไรนะครับจากแม่นะครับ แล้วก็จากก้อนเห็ดเก่าที่มีอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็มีก้อนเห็ดอยู่ประมาณ 2,000 ก้อนนะครับ นี่นะครับมะเขืองามครับ เราใช้อ้าวมีลูกแล้วครับ นี่ครับมีลูกแล้ว เราใช้ปุ๋ยชีวภาพนะส่วนใหญ่แล้วก็น้ำหมักแม่ก็หมักเองนะครับ เราก็ปลูกข่าตะไคร้ปลูกไว้กินนะเหลือก็ขาย อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ร้านนะครับ สำหรับให้บวบขึ้นนะครับ เราก็ทำเองจากไม้ไผ่นะครับ พื้นที่นี้3งานสามารถสร้างรายได้ได้ ถ้าเกิดมันเติบโตนะครับ เรามีพื้นที่ขายเอง เรา กินเองด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบ แมงลักนะครับ แมงลัก นี่ครับ โน่นนะครับ เยอะครับพริกเพิกเราก็มีนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบก็ปลูกที่บ้านเยอะนะครับ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเจี๊ยบใหญ่ ตัวนี้สรรพคุณก็ดีนะครับ ก็เอาไว้รักษาโรคภัยได้ด้วย แกงต้มยำอร่อยมากนะครับ ก็ทานทุกวันนะครับ เราก็เก็บผักจากในสวนนี่นะครับ แปลงเติงเราก็ปลูกครับ นี่นะครับ ระบบน้ำนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เราก็ไม่ได้รดนะครับ ถามว่าเรามีน้ำไม่มีครับ เราใช้น้ำประปาก็ได้ครับ เราต่อท่อมาแล้วนะครับ นี้เราจะเดินท่อรอบบริเวณนี้ประมาณ3งานนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาครึ่งหนึ่งนะครับ รอฟาร์มเห็ดขึ้นแล้วก็จะทำต่อนะครับ นี่ครับ ที่บ้านก็จะมีบวบมีอะไรเต็มไปหมดข้างบ้านปลูกหมดทุกอย่างนะครับ อะไรที่กินได้เราก็จะปลูกกินได้ขายได้ปลูกนะครับ แบ่งปันนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับเกษตรพอเพียงนะครับ ผมเองก็ตั้งชมรมเกษตร เพื่อพ่อนะฮะเป็นอยู่ใน YouTube นะในช่องเฟซนะครับ ก็ ฝากเข้าไปติดตามหรือไปอยู่ในกลุ่มได้นะครับ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมาปรึกษาได้ครับ ก้อนเห็ดทำยังไงโรงเรือนทำยังไงนะครับ ขออนุญาตเป็นวิทยากรแนะนำได้นะครับ ครับผมอาจจะไม่เก่งนะ แต่ก็พอทำได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศบ้านๆครับผม ชีวิตหลังเกษียณโรงงานนะครับ แต่ก่อนก็ทำงานโรงงานมาตลอดชีวิตนะครับ ช่วงนี้พ่อแม่ป่วยนะครับ ต้องกลับมาดูแลนะครับ ตอนดูแลพ่อนะครับ แม่ก็แก่แล้วครับ ดูแลไม่ไหวนะครับ ในฐานะพี่ชายคนโตนะครับ ก็กลับดูแลพ่อแม่ที่บ้านนะครับ ก็มาทำเกษตรพอเพียงถามว่าอยู่ได้ไหมก็พออยู่ได้ครับ ผมก็ทำหลายอย่างนะครับ ผมก็ทำเครื่องปั่น เหยื่อตกปลาทำเหยื่อตกปลานะครับ ส่งลูกค้านะครับ ก็ว่างๆก็ออกไปตกปลามาทำปลาส้ม นะครับ ทำปลาส้มปลาแดดเดียวขายนะก็พอมีรายได้ครับว่างๆผมเป็นช่างด้วยนะครับ ผมก็รับงานเชื่อม รับงานโครงสร้างรับงานหลังคาไปเรื่อยนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ สามารถทำให้เรามีความสุขได้กับชีวิตหลังเกษียณโรงงานนะครับ อย่าคิดว่าออกจากโรงงานแล้วไม่มีอะไรครับ คนเราถ้ามันมีความคิดนะครับ มันก็อยู่ได้ตลอดนะครับ อย่าไปคิดว่าเอยออกมาแล้วไม่มีอะไรทำนะครับ ก็มันมีตลอดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้จัดสรรยังไงกับชีวิตนะครับ ชีวิตเราได้อยู่ได้เรามีที่มีทางนะ ที่เราก็มีครับบ้านเราก็มีนั่นคือทรัพย์ที่เรามีอยู่นะครับ มีอยู่ก่อนที่เราจะออกจากบ้านไปเริ่มหาเงินหาทองนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ทรัพย์ที่เรามีอยู่นะครับ ก็สร้างมันขึ้นมาก็ได้นะครับ ขอแค่เราอยู่แบบมีความสุขพอเพียงนะครับ ไม่ละโมบโลภมากนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ได้ครับผมไม่ต้องดิ้นรนมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะครับ เราก็เป็นทั้งนายตัวเองทั้งลูกน้องตัวเองนะครับ ขยันมากได้มากครับ ขยันน้อยก็ได้น้อยนะครับ ถามว่าการตลาดอยู่ตรงไหนนะครับ การตลาดก็อยู่ที่เราเนี่ยนะครับ อยู่ที่ปากอยู่ที่แนวความคิดของเราว่าเราสร้างการตลาดแบบไหน ทุกวันนี้สมัยนี้การตลาดมันออนไลน์ครับผม ไม่จำเป็นต้องมีร้านค้า ไม่จำเป็นต้องมี ที่ตั้งนะครับ มันสามารถขายของได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเรามีการขนส่งที่ดี เรามีการ ประชาสัมพันธ์ เรามีการโฆษณา ทุกอย่างสามารถทำเองคิดเอง เราต้องเอาวิชาความรู้ที่เราได้จากโรงงานมาพัฒนาองค์กร มาพัฒนาองค์กรของเราครับ ผมเรียกองค์กรแล้วกันเนาะ <laughs> มันเป็นของเราครับ เราไม่ต้องไปตอกบัตรเข้าทำงานนะครับนั่นแหละครับนี่คือความสุขครับผม ความสุขที่แท้จริงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับนักงานด้วยนะครับ เกษตรเพื่อพ่อนะครับครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ฝากกดติดตามแล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สวัสดีครับ